ที่ห้องประชุมใหญ่ชั้น 4 เทศบาลเมืองชลบุรี นายอำนาจ เจริญศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ได้เป็นประธานแถลงข่าวงานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรี ครั้งที่ 152 หนึ่งเดียวในไทย หนึ่งเดียวในโลก พร้อมด้วยนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และนายสุติกรจำเริญพาณิชย์ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองชลบุรี นายอำนาจ เจริญศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้เปิดเผยว่าเทศบาลเมืองชลบุรีได้มีการกำหนดจัดงานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรี ครั้งที่ 152 ประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 28 ตุลาคม 2566 โดยวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม เป็นวันวิ่งควาย ซึ่งตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดชลบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมให้การสนับสนุนอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ด้านนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้กล่าวว่า ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ได้ให้การสนับสนุนประเพณีวิ่งควายเป็นประจำทุกปี เพื่อสืบสานประเพณีท้องถิ่นของชลบุรีให้คงอยู่สืบไป ซึ่งประเพณีวิ่งควายนับเป็นประเพณีอันดีงามที่คนในชุมชนร่วมแรงร่วมใจจัดงาน ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนทั้งในประเทศและต่างประเทศ สมกับเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในไทย หนึ่งเดียวในโลก สำหรับการจัดงานในปีนี้มีกิจกรรมที่มากมายไม่แพ้ปีที่ผ่านๆมา โดยจะมีพิธีเปิดงานในช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม และมีการแห่ริ้วขบวนเกวียนกันทั้ง 13 กัน ขบวนคำขวัญของจังหวัดชลบุรี โดยอำเภอขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆในจังหวัดชลบุรีจะเข้าร่วมขบวนนี้ด้วย โดยหลังจากพิธีเปิดงานจะเป็นช่วงของเวลาแห่งความตื่นเต้นเร้าใจกับการแข่งขันวิ่งควาย 5 รุ่น ทั้งรุ่นซุปเปอร์จิ๋ว รุ่นจิ๋วพิเศษ รุ่นจิ๋วเล็ก รุ่นจิ๋วกลาง และรุ่นใหญ่ การประกวดสุขภาพควาย ประกวดควายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ และควายเผือก เพื่อเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์ควายไทย การประกวดการตกแต่งควายประเภทสวยงาม และประเภทความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงมีพิธีการทำขวัญควาย และสนุกไปกับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน อาทิ การปีนเสาน้ำมัน ยิงเป้าด้วยหนังสติ๊ก ตะกร้อลอดห่วง ปริศนาคำทาย และการตัดว่าวด้วยป่านคมเป็นต้น อีกทั้งยังมีการประกวดน้องนางบ้านนา การประกวดสาวเหลือน้อยบ้านนา การประกวดนางฟ้าจำแลงบ้านนา การจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีของจังหวัดชลบุรีที่เลื่องชื่อ การจัดพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มหกรรมตลาดนัดพระเครื่อง การประกวดเพ้นสีควายปูนปั้นในหัวข้อคำขวัญจังหวัดชลบุรี การวาดภาพระบายสีในหัวข้อจังหวัดชลบุรี และสนุกสนานร่วมกับมหรสพต่างๆที่เปิดให้ชมฟรีตลอดทั้งงาน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีก็ได้ให้การอุดหนุนงบประมาณนะครับในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยนะครับร่วมกับทางเทศบาลเมืองชลบุรี และก็ทางจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งภายในงานเนี่ยนะครับก็ ตั้งแต่ที่บอกว่าเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 28 เนี่ยแต่ว่าวันที่เป็นไฮไลท์จริงๆนะครับที่มีขบวนแห่เกวียนกันในช่วงเช้าแล้วก็การแข่งขันควายเร็วเนี่ยก็คือวันที่ 28 ตุลาคม นะครับซึ่งอยากจะให้พี่น้องประชาชนนะครับที่อยากจะได้เห็นประเพณีที่สำคัญของชาวชลบุรี ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในไทยหนึ่งเดียวในโลกเนี่ยได้มานะครับได้มาเยี่ยมชมตั้งแต่ขบวนแห่เกวียนกัน นะครับซึ่งก็จะมี เกวียนกันนะครับที่มีการตกแต่งอย่างสวยงามนะครับแห่บริเวณรอบในส่วนของตัว เทศบาลชลบุรีนะครับแล้วก็ภายในงานนะครับของการจัดงานเนี่ยก็จะมีการละเล่นพื้นบ้านต่างๆมากมายมีการประกวดนะครับควายสวยงามประกวดควายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับแล้วก็การละเล่นต่างๆด้วยนะครับพร้อมทั้งการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ โอท็อปหรือว่าอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองต่างๆด้วยนะครับแล้วก็มีการแสดงทางด้านศิลปะวัฒนธรรมดนตรีต่างๆด้วย นะครับซึ่งงานประเพณีวิ่งควายของชลบุรีเนี่ยนะครับก็เป็นประเพณีที่ ถ้าใครไม่เคยได้พบเห็นนะครับอยากให้มาดูสักครั้งหนึ่งและท่านจะมีความประทับใจนะครับเพราะว่าปีหนึ่งนะครับมีการจัดครั้งเดียวนะครับดังนั้นเนี่ย20 ถึง 28 ตุลาคมนี้นะครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับได้มีโอกาสมาเที่ยวชมงานประเพณีวิ่งควายของจังหวัดชลบุรีครับ